สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ชอบเครื่องรางนะแล้วศรัทธา เออไม่ชัดเนาะแล้วศรัทธาในหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับผมมีเครื่องรางมาให้ท่านดูสองชิ้น หนึ่งเสือเสือหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ออกวัดอะไรผมจำไม่ได้น่าจะออกวัดกาหลงนะไม่ออกออกวัดอะไรนะที่ต่างจังหวัดผมจำไม่ได้นะมาให้ดูและอีกอันหนึ่ง เหรียญมหาเฮง เหรียญมหาเฮงเดี๋ยวผมค่อยมาลงกล้องให้ดู หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะผมจะเล่าให้ฟังนี้หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะผมก็เก็บไว้หลายเหรียญเหรียญผมเนี่ยนะกระไหลเนี่ยนะใหม่มากเลย เหรียญเนี่ยกระไหลใหม่มากเลย <coughs> คนตีว่ากระไหลทำผมก็บอกไปเช็คดูได้เลยผมมานักสะสมนะพอราคามาผมก็แบ่งออกพูดง่ายๆเลยพูดให้ดูดีที่สุดอะแบ่งออกในราคาที่แบบตลาดเขาเล่นกันนะ อ่า คราวนี้สินพวกนี้จริงๆเขาไม่รับนะเขาตีเกนะแต่ตอนหลังเนี่ยเขามายอมรับกัน ยอมรับเพราะว่าจนจนต่อหลักฐาน มายอมรับกันสินพระสุดนะเสือเนี่ยนะ เล่นกันหลักหมื่นนะครับเขาจะมีอยู่สองแบบนะหนึ่งมีลายกับไม่มีลายถ้าผมจำไม่ผิดนะต้องขอโทษที นะครับมีลายกับไม่มีลายมีเนื้อนวะเนื้อทองแดงมั้งใช่ไหมใช่ดิแล้วเนื้อเงินผมไม่มั่นใจนะผมจำไม่ได้แล้วนานแล้ว แต่ที่ผมจะมาทำให้ดูเนี่ยผมผมจะทำเหรียญหลังให้ดูแต่ผมอยากให้รู้ว่าเครื่องรางท่านมี นะครับอ่ะมาลองชมเนื้อกันดีกว่าลองชมศิลป์ศิลป์งานศิลป์ของท่านดู เห็นไหมครับ รุ่นน้องผมอะ มาทำนะรุ่นน้องผมมามาทำนะน่าจะเป็น รุ่นสองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะรุ่นน้องผม ผมไม่เอ่ยชื่อนะ อยู่มหาชัยเนี่ยเพิ่งจะออกเพิ่งจะออกช่องของเอออะไรนะ อะไรอะไรคงกระพันอะ <laughs> รู้จักกันอยู่รู้จักกันอยู่ ได้ยินเสียงคงจำผมไม่ได้หรอกถ้ารู้ชื่อก็รู้นะครับ เนี่ย ผมแบ่งเพื่อนผมมานะในราคาตอนนั้นก็ไม่แพงพอตอนแพงผมก็ไม่ขายเพราะถ้าขายผมก็หาไม่ได้ถ้าหาได้ผมก็หาได้แพงผมก็ไม่รู้จะขายทำไม เห็นไหมครับสิน เห็นไหม มีมีรุ่นสองออกมาแล้วนะผมจำไม่ได้รุ่นน้องผมทำรุ่นสองหรือเปล่านะหนึ่งเจ็ดรุ่นสองนะ อ่าผมจำไม่ได้นะ แต่เคยทะเลาะกันเนี่ยแหละเรื่องเรื่องหนึ่งเจ็ดเอพิมพ์ซีปากตุยกับปากไม่ตุยสุดท้ายต้องให้เซียนห้างฟันธงผมก็งงนะคนคนบ้านกันเดียวจะตีกันเพราะอะไรรู้ไหม บางทีเซียนใหม่ๆกะโหลกกะลาเนี่ยสมัยนี้นะเซียนใหม่ๆเนี่ยที่ชอบผันตัวเองมาเล่นมาเล่นพระใหม่เนี่ยพอคุณเล่นพระใหม่พอคุณมีกำไรอ่ะคุณก็คุณก็ดันไปแยกบล็อกคุณก็ดันไปแยกบล็อกอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะนอกเรื่องนิดนึงหลวงพ่อลุ่งเนี่ยผมมีนะหลวงพ่อลุ่งเนี่ยสามเหลี่ยมอ่ะเชื่อไหม สามเหลี่ยมนะของผมเป็นบล็อกเป็นบล็อกเขาเริ่มเริ่มลานหน้านะสามเหลี่ยมท่านเคยเห็นนะเป็นเหรียญหล่อโบราณตอนหลังมันมาแยกบล็อกกันนะเด็กรุ่นใหม่พวกนี้มาแยกบล็อกกันนะว่าเหรียญว่าถ้าเกิดเป็นลานหน้าเนี่ย เป็นบล็อกเป็นบล็อกอีกบล็อกหนึ่งราคาตกลงจากเมื่อก่อนเนี่ยเกือบสองแสนบาทขึ้นไปอ่ะ เกือบสองแสนบาทบล็อกล้านๆนะแต่บล็อกสวยๆขึ้นไปสองแสนกว่า คุณเชื่อไหมมันมาแยกบล็อกกันอะ ผมถามหน่อยคุณคุณการที่คุณพวกคุณไม่มีความรู้อะไรกันไอ้พวกนั้นนะไม่ไม่ไม่ใช่พวกพี่ๆนะไม่มีความรู้อะไรกันนะแล้วพวกพี่ๆไปฟังพวกมันแยกบล็อกกันนะผมใช้คำว่ามันเลยนะเพราะจิตพวกใจพวกมันต่ำมากมันมันมันก็จะยอมรับนะว่าทำให้ผมเสียราคาด้วยนะแต่ถามว่าผมผมผมไปโกงเงินใครมาเหรอทำไมผมถึงต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้เอาฟังนะ เหมือนรถพี่น้ำมันจะหมดอะน้ำมันจะหมดยังไม่ถึงปั๊มอะพี่พี่พยายามกั้นใจว่าเอ้ยถึงปั๊มหนึ่งว่าถึงปั๊มหนึ่งว่าเหมือนกันพี่เวลาหลวงพ่อท่านสร้างพระเนี่ยบล็อกจะแตกอยู่แล้วอะแต่ท่านยังไม่บรรลุในสิ่งที่ท่านต้องการอะ จนบล็อกเนี่ยท่านบรรลุจนสิ่งที่ท่านต้องการจนได้ครบจำนวนที่ท่านต้องการบล็อกถึงแตกเนี่ยท่านท่านคงคิดว่าท่านจะทำจนกว่าบล็อกจะแตกอะ แล้วเหรียญที่บล็อกแตกขึ้นมาเนี่ยด้วยจิตที่คนคุณลองคิดดูดิเขาเฮกันขนาดไหนจนทำได้ถึงวาระสุดท้ายของของบล็อกที่เขาทนได้อะ แต่ไอ้คนพวกนี้จิตใจมันทำด้วยอะไรมันไปตีให้บล็อกเขาเป็นบล็อกเสริม มันทำตีเขาเป็นบล็อกเสริมไอ้ไม่ไม่ใช่บล็อกเสริมเป็นอีกเป็นแยกบล็อกอีกบล็อกนึง ผมละเหนื่อยใจกับคนพวกนี้จริงๆวงการพระผมถึงบอกว่าใครที่เข้ามาพูดตรงๆถ้าดูพระไม่เป็นเมื่อคืนผมคุยกับพี่คนนึงนะเขาบอกว่าเขาดูพระไม่เป็นบอกดีแล้วอย่าเข้ามาในวงการเนี้ย ถ้าเข้ามาแล้วเราพวกไม่ดีนะตาย อ่ะเหรียญมหาเฮงวันนี้ผมอยากให้พวกพี่ๆเพื่อนๆมาดูไม่ใช่ผมมีเยอะนะผมมีเนื้อทองคำอยู่สามเหรียญผมมีเนื้อเงินอยู่ประมาณสี่ห้าเหรียญผมนักสะสมพี่ผมนักสะสมผมไม่ใช่คนรวยผมไม่ได้มีตุ้งมีตังหรอกท่านไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ว่านี่พระผมท่านไม่ต้องเชื่อก็ได้ว่านี่วัตถุมงคลของผมแต่ท่านฟังข้อมูลของผมไว้นิดนึง เหรียญนี้รุ่นน้องผมเคยไปสัมภาษณ์นะเจ้าอาวาสวัดโพรงอากาศเมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์นะผมจำชื่อไม่ได้นะตอนนี้เป็นเป็นวัด โพรงอากาศ จำจังหวัดไม่ได้เหมือนกันแล้วตอนนี้เพราะว่าเป็นปีแล้วที่น้องเขาไปทำคลิปมาไปสัมภาษณ์มาเขาบอกว่าหลวงพ่อท่านสร้างไปสร้างให้เพื่อเพื่อวัดเนี่ยได้นำเงินตรงเนี้ย ไปไปไปสร้างเป็นวัดได้จากจากสำนักสงฆ์ได้มาเป็นวัด เหรียญเนี้ยชื่อเหรียญชื่อเหรียญว่ามหาไอ้มหาเฮง มหาเฮงอ่ะดูนะ เหรียญเนี้ยซื้อขายกันอยู่เนื้อทองคำนะครับอยู่หลักอยู่หลักหมื่นต้นๆอยู่หลักหมื่นต้นๆท่านเห็นเสี้ยนไหมเสี้ยนที่วิ่ง เออภาพชัดไหมเอ่ยอ่ะชัดละเนื้อทองคำกับเนื้อเงินจะมีเสี้ยนวิ่งท่านเห็นเสี้ยนไหมจะมีเสี้ยนวิ่ง จะมีเสี้ยนวิ่ง ตอนนั้นหลวงพ่อสุดราคากำลังมา คนคนกลุ่มนั้นเขาก็ไม่รับเขาก็ไม่รับให้เล่นทำไมถึงไม่รับอ่ะคุณลองคิดดูดิถ้าเกิดคนไปแห่เช่าพวกนี้ถูกๆอ่ะ แล้วเหรียญเหรียญพวกเหรียญที่เขาเขาดันราคากันขึ้นมาใครจะรับ ใครจะรับ ท่านดูเสี้ยนที่วิ่งนะเห็นไหมเหรียญทองคำ เห็นไหม เขียนเขียนว่ามหาเฮงนะ เห็นไหม มหาเฮงเห็นไหมครับมหาเฮง อืม ออกวัดโพงอากาศนะออกวัดโพงอากาศ เห็นไหมครับ โชคดีวัดโพงอากาศพศ สองห้าสองสอง เนี่ย เห็นไหมท่านเห็นท่านเห็นวงเดือนไหมจากการปั๊มไหมท่านเห็นไหมจะมีวงเดือนอยู่พี่พี่เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าพี่พี่เห็นในนี้ตามเว็บตามอะไรปิดได้นะแต่ราคาก็สมเหตุสมผล เหรียญเงินเนี่ยอยู่หลักพันกลางๆนะครับแก่ๆนิดๆหน่อยๆนะครับแก่ๆนิดๆหน่อยๆอยู่ที่พี่ก็ไปตกลงกับเขาเองนะครับ นี่เหรียญนี้มีอยู่จริงเหรียญนี้มีอยู่จริงเหรียญนี้มีจริงพี่เห็นไหมมองตาเปล่าพี่ก็เห็นมีเสี้ยนวิ่งอยู่รอบเลยด้านหลังเนี่ยที่เขียนว่าโชคดีพงอากาศนะแล้วเป็นคือจะเป็นภาษาจีนนะ แล้วเป็นภาษาจีนนะ ใช่ไหมเอ่ยใช่ครับผมจำไม่ได้ว่าแปลว่าอะไรเป็นแปลว่ามงคลมั้งหรือโชคดีเนี่ยหรือภาษาจีนข้างบนเนี่ย พี่เห็นไหมเสี้ยนที่วิ่งไหมเสี้ยนข้างเนี่ยเสี้ยนข้างบนเนี่ย เสี้ยนข้างบนเนี่ยที่วิ่งเนี่ย ความคมชัดอาจจะไม่ดีนะครับวันนี้ไฟวันนี้ฝนตกฟ้าครึ้มๆเห็นไหมครับ เนี่ยเหรียญถ้ามีอยู่จริงนะผมอยากทำให้เป็นความรู้ไว้นะ ถ้าพี่ๆชอบเครื่องรางแล้วเป็นทองคำก็เล่นได้นะครับเล่นได้นะแต่กลุ่มที่เขารู้นะเขาก็เล่นกันนะผมถึงบอกว่าแล้วแล้วแล้วแต่องค์ความรู้ของใครคุณจะให้เด็กสมัยใหม่อ่ะ ไม่อยากใช้คำไม่ได้ไม่สุภาพนะวันนี้วันนี้เป็นวันดีๆด้วยวันที่เป็นวันหยุดนะ อยู่กันอยู่กับครอบครัวผมก็ไม่อยากให้มันพูดจาไม่ดีครับนะครับ เหรียญเขาบางนะเหรียญเขาบางนะ เนี่ยเขามีอยู่จริงพี่ไปสัมภาษณ์เจ้าอาวาสมาแล้วอะรุ่นน้องไปสัมภาษณ์มาแล้วอะ ไม่ได้สัมภาษณ์มาเพื่อที่ต้องการให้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 ขายได้ราคาหรืออะไรหรือพวกหรือว่าพวกผมมีกันเยอะนะพวกผมนักสะสมอะผมก็อยากให้ได้ความชัดเจนเข้าใจไหม อันนี้สืบค้นได้ผมถึงเรียกผมถึงชอบเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ อยากให้เพื่อนๆที่ชอบในหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหรือหรือหรือเชื่อในเรื่องของตีใหญ่ หรือเชื่อในเรื่องของตีใหญ่เมื่อก่อนผมมีตะกรุดจันเพนนะห้านิ้วเจ็ดนิ้วไม่รู้ดอกดอกยาวมากเลยผมได้มาไม่กี่พันหรอกจากรุ่นน้องผมก็ แขวนไม่ไหวผมก็เก็บๆไปงั้นน่ะถึงเวลาผมมาคิดตัดสินใจเออแขวนไม่ไหวว่ะ ก็ก็ให้น้องเขาไปขายต่อดีกว่าก็ให้น้องเขาไปขายต่อดีกว่า นะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ